สิบคำถาม ยอดฮิตนะครับเกี่ยวกับ Lab Grown Diamond ที่สามารถค้นเจอได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับแต่ทีนี้เนี่ย ผมก็จะเอามาไล่เรียงกันนะครับว่าในแต่ละคำถามคำตอบคืออะไร คำตอบที่ถูกต้องคืออะไรนะครับเพราะว่าเวลาเราไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยสิ่งที่เราจะเจอก็คือเราจะเจอคำตอบหลายทาง นะครับหลายทางนะครับเพราะขึ้นอยู่กับว่าผู้ที่จะมาตอบคำถามเหล่านั้นเนี่ยเป็นใครนะครับอยู่ใน sector ไหนแล้วก็ มีองค์ความรู้มากแค่ไหนนะครับ ในส่วนของสถาบันในฐานะที่เราเป็นหน่วยงานหลักของประเทศนะครับในเรื่องของการตรวจสอบอัญมณีและเครื่องประดับนะครับรวมถึงการตรวจสอบเพชรนะครับเราก็มีการทำวิจัยและมีการ ติดตามข้อมูลนะครับในตัวของอัญมณีชนิดใหม่ตัวนี้เนี่ยนะครับที่เพิ่งเข้ามาในตลาดเนี่ยมาอย่างยาวนานนะครับบอกได้เลยว่า อย่างตัวผมเองเนี่ยผมอยู่มาตั้งแต่ช่วงที่ Lab Grown Diamond เนี่ยเพิ่งเข้าสู่ตลาดใหม่ๆยังไม่เป็นที่รู้จักกันนักนะครับเดี๋ยวก็วันนี้ก็จะได้มาแชร์ให้ฟังว่า แต่ละคำถามนะครับคำตอบจริงๆมันคืออะไร นะครับสิบคำถามที่ผม list มานะครับก็ขอเริ่มต้นเลยด้วยคำถามยอดฮิต คำถามยอดฮิตว่า แอล จี ดี หรือ Lab Grown Diamond เนี่ย มันเป็นเพชรแท้ไหม นะคำถามนี้เป็นคำถาม ที่ search เจอบ่อยที่สุด นะครับเข้าไปในอินเทอร์เน็ตถาม Google เข้าไปเลยนะครับจะเจอคำถามนี้เยอะมากเป็นคำถามหลักเลยเพราะว่าในมิติของผู้บริโภคเนี่ยนะครับหรือว่าคนทั่วๆไปเนี่ยจะเข้าใจว่าเพชรก็คือเพชรนะครับในตลาดไม่เคยมีตัว Lab Grown Diamond ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า นิยามนะครับในเชิงวิชาการจริงๆของคำว่าเพชร เพชรสังเคราะห์เพชรเลียนแบบมันแตกต่างหรือเหมือนกันอย่างไร นะครับเดี๋ยวขออนุญาต ไปเริ่มที่นิยามก่อนนะครับต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปต่อในเรื่องอื่นๆนะครับจุดเนี้ยคือจุดสำคัญที่สุดที่เราจะต้องทำความเข้าใจให้ได้ว่าคำว่าเพชรเฉยๆเนี่ยนะครับจะพูดภาษาอังกฤษว่า diamond เนี่ยนะครับ diamond เนี่ยเขานิยามไปคือว่าเป็นเป็นแร่ชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเกิดตามธรรมชาติ นะครับ ในทางการค้านะครับไม่ว่าในทางในเวลาเราจะเขียนสื่อถึง diamond นะถ้าเราเขียนคำว่าเพชรเฉยๆหรือ diamond เฉยๆเนี่ยนะครับ จะให้หมายถึงเพชรธรรมชาติเท่านั้น นะเพราะฉะนั้นเพชรชนิดอื่นที่ไม่ที่ไม่ใช่เพชร เราจะต้องมีคำขยายความให้ชัดเจนว่ามันคืออะไร นะครับจะเป็นเพชรเทียมเพชรเลียนแบบเพชรสังเคราะห์นะครับมันก็จะมีชื่อทางเทคนิคของมันไปนะหรือจะบ่งชี้ไปเป็นชื่อชนิดของของสารนั้นๆที่มา เลียนแบบเพชรนะครับแล้วก็เป็นวิธีการที่ถูกต้องของการระบุชื่อนะครับนี่เราต้องเข้าใจตรงกันก่อนว่า diamond เฉยๆหมายถึงเพชรธรรมชาติเท่านั้นนะครับ ทีนี้เรามาบอกว่าเพชรเนี่ยนะครับพอมันเป็นแร่แล้วนะครับ คุณสมบัติโดยทั่วๆไปนะครับถ้าเกิดเพชร ผลึกสมบูรณ์เลยนะครับ บริสุทธิ์มาก นะครับก็จะ ไม่มีสีนะครับ colorless นะครับเพราะว่าเพชรเนี่ยองค์ประกอบหลักของเขาคือคาร์บอน นะครับแต่เป็นคาร์บอนที่เรียงตัวอยู่ในรูปแบบเฉพาะที่ทำให้คุณสมบัติของเขาเนี่ยมีทั้งความแข็งความใส นะครับคาร์บอนในธรรมชาติมีหลายชนิดนะครับคาร์บอนที่เรารู้จักกันดีก็คือพวกถ่านที่เราใช้ทำไส้ดินสอเนี่ยนะครับพวกกราไฟต์ก็จะดำๆนะแต่ถ้าคาร์บอนถูกไปอยู่ในจุดที่เหมาะสมนะครับทำให้เขาเกิดในรูปแบบเฉพาะขึ้นมาได้มีการเรียงตัวของโครงสร้างผลึกนะครับที่เป็นรูปทรงของเพชรขึ้นมาเนี่ยคุณสมบัติของเขาก็จะเปลี่ยนไปโดยที่จะมีความแข็งเพิ่มขึ้นความใสก็จะตามมานะครับถามว่าเพชรสังเคราะห์หรือเอ้ยถามว่าเพชรเลียนแบบเข้ามาในตลาดเมื่อไหร่นะครับก็บอกได้เลยว่าเพชรเลียนแบบมนุษย์มีการใช้เพชรเลียนแบบมานานมากนะครับตั้งแต่สมัยร้อยปีที่แล้วเราก็มีการใช้แก้วนะครับใช้เพทายใช้อะไรที่เป็นแร่ธรรมชาติหลังจากนั้นก็เริ่มมีเข้าสู่ยุคของการผลิตแร่สังเคราะห์นะครับก็เริ่มมีมาตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมานะครับก็เข้าสู่ยุคที่วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของโลกในเรื่องของการผลิตแร่สังเคราะห์เนี่ยพัฒนาไปอย่างก้าวกระโดดนะครับเราก็ทำให้เราเกิดพวกแร่สังเคราะห์ใหม่ๆขึ้นมาในตลาดเป็นจำนวนมาก นะครับแล้วก็แร่ต่างๆเหล่านี้ก็ถูกเมื่อมันผลิตในจุดที่สามารถทำให้มีคุณภาพ ใส นำมาเจียระไนยากใหญ่พอนะครับมันก็เริ่มเข้าสู่ความอุตสาหกรรมอัญมณีเครื่องประดับในที่สุด นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยตัวไหนจะอยู่รอดหรือไม่รอดก็ขึ้นอยู่กับ กลไกตลาดของตัวเลียนแบบเหล่านั้นนะครับที่จะ เป็นตัวกำหนดว่ามันจะ ถูกใช้หรือไม่ถูกใช้ นะโดยทั่วๆไปนะครับถ้าเราพูดถึงในแง่ของร้านเครื่องประดับร้านจูเวลรี่นะครับสมัยก่อนเราก็จะใช้เครื่อง จี้เพชรนะหรือ Diamond Tester ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเครื่องตัวเนี้ยบอกได้เลยว่าใช้แยกได้ดีมากระหว่างเพชรธรรมเพชรกับอัญมณีเลียนแบบเพชร เนื่องจากว่าคุณสมบัติของ เพชรกับอัญมณีเลียนแบบเพชรเนี่ยเนื่องจากมันเป็นสารคนละชนิดกันนะครับคุณสมบัติในเชิงการนำความร้อนการนำไฟฟ้าจะมีความแตกต่างกันอย่างมาก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยผลิตเครื่องโดยอาศัยพื้นฐานของการนำความร้อนและการนำไฟฟ้าที่ต่างกันของเพชรกับอัญมณีเลียนแบบเพชรนะครับในการเป็นตัวแยก ทีนี้เรามาสู่ตัวที่ เป็นหัวหัวข้อของวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตใช้ชื่อเป็นทางการของมันนิดนึงก่อนนะครับเราเรียกว่า synthetic diamond นะครับก็คือเพชรสังเคราะห์ นะครับเพชรสังเคราะห์ นะครับเพชรสังเคราะห์เนี่ยโดยนิยามของมันนะครับก็เรียกได้ว่า มันเป็นสิ่งที่มนุษย์ผลิตขึ้นนะครับเป็นอัญมณีที่มนุษย์ผลิตขึ้นโดยมีคุณสมบัติทางกายภาพนะครับและทางแสงแล้วก็คุณสมบัติทางเคมีเนี่ยเหมือนกับเพชร นะจะว่าไปจริงๆมันก็คือเพชรแล้วครับ นะครับเป็นเพชรแล้วครับแต่ถามว่าเวลาเราพูดถึงคำว่าแท้นะครับตัวนี้เป็นจุดสำคัญว่าเวลาเราพูดถึงสิ่งนี้ อัญมณีตัวนี้นะครับคำว่าแท้แต่ละคนเนี่ยอาจจะนิยามไม่เหมือนกัน ทีนี้ผมก็เลยขออนุญาต ขยายความนิดนึงว่าคำว่าแท้เนี่ยนะครับ ในตลาดตีความได้อยู่สองลักษณะนะครับที่เป็นเป็นเป็นการตีความทั่วๆไป ถ้าเราพูดว่าแท้ อาจจะหมายถึงในเชิงการกำเนิด หรือคำว่าแท้หมายถึงในเชิง คุณสมบัติ คุณลักษณะ นะครับสองตัวนี้ การตีความในลักษณะแตกต่างกันอย่างนี้ก็ทำให้เกิดข้อพิพาทกันพอสมควรในช่วงแรกๆในเรื่องของการเรียกชื่อหรือการใช้ เพชรตัวนี้นะเพชรสังเคราะห์ในตลาดนะครับเพราะว่าในการทำการตลาดเนี่ยนะครับก็จะมีในเรื่องของการที่ บอกว่าเพชรสังเคราะห์คือเพชรแท้ นะครับทีนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่าแท้ในนิยามของเพชรสังเคราะห์หมายความว่าแท้ในเชิงคุณสมบัติ ของสารว่าองค์ประกอบทางเคมีคุณสมบัติทางกายภาพคุณสมบัติทางแสงเหมือนเพชร แต่ถ้าเราพูดคำว่าแท้ในนิยามของการกำเนิด นะครับแน่นอนว่าเพชรสังเคราะห์กับเพชรธรรมชาติมีกำเนิดแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง นะครับมีมีเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยตัวนี้ก็เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ราคานะครับของเพชรธรรมชาติกับเพชรสังเคราะห์มีความแตกต่างกันด้วยในตลาด นะครับ ถามว่าเพชรสังเคราะห์เนี่ยนะครับมันมีการเรียกชื่อกันอย่างไรในตลาด นะครับ ในช่วงแรกๆของการ ใช้เพชรสังเคราะห์นะครับ เนื่องจากตอนนั้นเนี่ยตลาดยังไม่ได้เป็นที่รู้จัก อัญมณีชนิดนี้มากนัก นะครับก็มีการเรียกกันไปต่างๆนานามากมายนะครับไม่ว่าจะเรียกว่าเป็น man-made diamond culture diamond cultivated diamond นะครับ lab diamond lab grown diamond lab create diamond ชื่อเยอะแยะเต็มไปหมด นะครับพอชื่อเยอะแยะเต็มไปหมดเหล่านี้เนี่ยมันก็ทำให้เกิด ความ สับสนของผู้บริโภคนะครับผู้บริโภคเวลาเรา search ข้อมูลเข้าไปในอินเทอร์เน็ต นะเราก็เจอศัพท์ต่างๆมากมายนะโผล่ขึ้นมาเต็มไปหมดเลย นะครับก็ทำให้เกิดคำถามว่าเฮ้ยแล้วจริงๆเนี่ย มันต้องเรียกว่าอะไรบ้าง อะไรคือคำที่ถูกอะไรคือคำที่ผิดอะไรคือคำที่เหมาะหรือไม่เหมาะนะครับประเด็นนี้เนี่ยเป็นประเด็น ที่ใน วงการนะครับในองค์กรที่ดูแลในเรื่องอุตสาหกรรมเพชรของโลกเนี่ยให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าอะไรเพราะว่าความสับสนตัวนี้เนี่ยมันก็จะไป พัวพันกับในเรื่องของความเชื่อมั่นของผู้บริโภคในตลาด เพราะอย่างที่บอกว่าพอผู้บริโภคไม่เข้าใจนะครับก็จะเริ่มเกิดความไม่มั่นใจในเรื่องของการที่จะซื้อละ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในองค์กรสำคัญของโลกในเรื่องของอุตสาหกรรมเพชรเก้าองค์กรเนี่ยก็ได้ทำการประชุมร่วมกันนะประชุมร่วมกันแล้วก็มีประกาศ ข้อแนะนำในเรื่องของการเรียกเพชรออกมาดังนี้ นะครับอันดับหนึ่งเลยนะครับที่ได้กล่าวไปแล้วว่าถ้าพูดคำว่าเพชรเฉยๆหรือ diamond เฉยๆนะให้หมายถึงเพชรธรรมชาติเท่านั้น อันที่สองนะครับกรณีเพชรสังเคราะห์นะครับถ้าศัพท์ที่ถูกต้องเชิงเทคนิคเลย นะครับเราเรียกว่า synthetic diamond นะครับนี่คือศัพท์ที่ถูกต้องเชิงเทคนิค นะครับ ทีนี้ ตัวหลักอยู่ที่ trade term หรือ trade name ที่มีการเรียกกันในตลาดที่มีความหลากหลายมากๆในในช่วงนั้น นะครับเขาก็ตกลงกันว่า อนุญาตให้เรียกเพชรสังเคราะห์ ในสอง trade name ดังนี้นะครับก็คือ laboratory grown diamond หรือ laboratory created diamond เท่านั้น นะครับชื่ออื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น man made culture cultivated diamond เนี่ย เอ่อเป็นชื่อที่ไม่แนะนำแนะนำนะครับนอกเหนือจากชื่อเหล่านี้ชื่ออื่นๆที่มีการเรียกกันก็ไม่แนะนำนะครับ นะแม้กระทั่งชื่อที่เราใช้เป็นหัวข้อวันนี้ที่เรียกว่า lab grown เฉยๆจริงๆใน guideline ตัวนี้ก็ไม่แนะนำ นะครับ แต่ทีนี้ใน guideline ตัวนี้เนี่ยเขาระบุเฉพาะกรณีที่เราจะต้องใช้ในการเขียนลงไปในเอกสารทางการค้าเป็นหลัก นะครับเพราะฉะนั้น ก็อันนี้ก็คือต้องทำความเข้าใจร่วมกันว่า คำว่า laboratory grown diamond หรือ laboratory created diamond หรือ synthetic diamond จริงๆเป็นคำเดียวกัน นะเป็นคำเดียวกัน นะครับ synthetic diamond เป็นชื่อทางเทคนิคที่ถูกต้อง แต่ lab grown และ lab created diamond เป็นชื่อทางการค้าที่ได้รับการยอมรับ ทีนี้ถามว่าในตลาดในตลาดนะครับก็อย่างที่บอกในทางการค้าเนาะถ้าเกิดเราเรียกว่า laboratory grown diamond ตลอดเวลามันจะค่อนข้างเรียกยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เริ่มมีการใช้ชื่อย่อที่เราเรียกว่า แอล จี ดี นะครับตัวนี้เนี่ยก็ตัวตอนหลังๆเนี่ยบอกได้เลยว่าแทบจะเรียกว่า สื่อทุกสำนักนะครับก็จะใช้ตัวย่อ แอล จี ดี เป็นตัวแทนของเพชรสังเคราะห์ซึ่ง แอล จี ดี ก็ย่อมาจาก Laboratory Grown Diamond นี่เองนะครับซึ่งเป็น trade term ที่เรียกได้ว่าเป็นที่นิยมมากที่สุดในปัจจุบัน นะครับแต่ว่าในหลายๆบริษัทก็ยังมีการใช้คำว่า Laboratory Created เช่นเดียวกันก็ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้ ในอุตสาหกรรมนะครับ การผลิตเพชรสังเคราะห์จริงๆเนี่ยต้องเล่าย้อนความไปว่าจริงๆมันมีการผลิตมานานมากนะครับเพชรสังเคราะห์ไม่ใช่สิ่งใหม่ ในอุตสาหกรรมนะครับ เอ่อเรามีการใช้เพชรสังเคราะห์ในอุตสาหกรรมมาไม่ ไม่น้อยกว่า ห้าสิบ ปีแล้วนะครับแต่ว่าที่มีการพัฒนาจนเป็น อัญมณีได้นะครับเพิ่งมีมาไม่เกิน ยี่สิบ ปีนี้ นะแล้วก็เข้าสู่ตลาดนะครับในเป็น commercial product จริงๆเนี่ยก็ประมาณไม่ถึง สิบ ปีนะครับที่มีการเติบโตอย่างเห็นได้ชัดมีตลาดชัดเจนมีโครงสร้างราคาชัดเจนก็อยู่ในช่วงประมาณไม่เกิน สิบ ปีมานี้เอง นะครับเทคโนโลยีของการผลิตเพชรสังเคราะห์จริงๆมีหลากหลายนะครับแต่ว่า มันจะมีอยู่สองเทคโนโลยีในปัจจุบันที่สามารถผลิตเพชรสังเคราะห์ในคุณภาพที่เอามาทำเป็นเครื่องประดับได้เอามาเอามาเจียระไนได้เป็นอัญมณีได้ก็จะมีอยู่สองเทคนิคที่เราเรียกว่า ซี วี ดี กับ เอช พี ที นะครับซึ่งทั้งสองเทคนิคนี้เนี่ยเป็นเทคนิคที่มีความแตกต่างกัน อย่างสิ้นเชิงในแง่ของการผลิต นะครับ แต่ทั้งสองวิธีนี้ก็เป็นวิธีแทบจะเรียกว่าดั้งเดิมของการสังเคราะห์เพชรเลยในอุตสาหกรรม นะและมีการต่อยอดกันเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันที่เป็นเพชรที่เป็นเพชรสังเคราะห์ที่เป็นคุณภาพอัญมณีในปัจจุบัน นะครับ นะครับเวลาเราพูดถึงการจัดหมวดหมู่ของเพชรในเชิงเทคนิคอันนี้เราพูดในเชิงของคุณสมบัตินะฮะไม่ไม่ใช่เรื่องของ grading หรือคุณภาพ นะครับเราก็แบ่งเพชรออกเป็นสองกลุ่มหลักๆก็คือ type หนึ่งกับ type สองนะครับจำง่ายๆเลย type หนึ่งคือมี impurity type สองคือ ไม่มี impurity หรือมี impurity ที่ไม่ใช่ไนโตรเจน นะครับในกลุ่มของ type หนึ่งเราก็จะแบ่งเป็น หนึ่ง เอ กับ หนึ่ง บี นะครับ หนึ่ง เอ คือมีไนโตรเจน ในรูปแบบของ ไนโตรเจนที่จับตัวเป็น กลุ่ม นะครับซึ่งเป็น type หลักของเพชรธรรมชาติที่เราพบในปัจจุบัน นะมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเพชรธรรมชาติเป็น type นี้ นะครับ type หนึ่ง บี นะครับก็คือมีไนโตรเจนแทรกอยู่ในโครงสร้างในลักษณะอะตอมเดี่ยวตัวนี้เนี่ยทำให้เกิดสีเหลืองธรรมชาติที่เป็นสีเหลืองเข้มๆนะครับจะเป็น type หายากมากๆของเพชรธรรมชาติ นะส่วน type สองนะครับ type สอง เอ ก็คือเพชรที่มีความบริสุทธิ์ของ มากนะครับแทบจะเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คาร์บอน นะกลุ่มนี้นะครับปกติก็จะไม่มีสี นะครับแต่ว่าในธรรมชาติก็มักจะเป็นสีน้ำตาลเนื่องจากว่า ตัวผลึกของธรรมชาติเขาเองเนี่ยมักจะมี ความไม่เป็นเนื้อเดียวกันนะครับอยู่ในตัวค่อนข้างสูงมีความเค้นในตัวสูงทำให้อมน้ำตาล Type ทู บี นะครับก็เป็นกลุ่มที่ไม่มีไนโตรเจนแต่มีโบรอนเป็นตัวแทนที่แทนก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นสีฟ้า นะครับก็เป็นกลุ่มหายากมากๆเช่นเดียวกันของเพชร เรามาไล่ทีละตัวก่อนนะครับ เอช พี ที Synthetic Diamond นะครับตัวผมเองเนี่ยผมมักจะนิยมใช้คำว่า Synthetic Diamond นะครับเนื่องจากอยู่ในสายวิชาการ นะครับเราก็มักจะคุ้นเคยกับ Synthetic Diamond นะครับ เอช พี ที เอช พี ที ย่อมาจาก High Pressure High Temperature ซึ่งเป็นเทคนิคในการสังเคราะห์เพชร ชนิดนี้ นะครับเทคนิคตัวนี้เนี่ยนะครับเขาใช้เครื่องเราเรียกว่าเป็นเครื่อง สร้างความร้อนความดันนะครับที่มนุษย์ผลิตขึ้นมานะครับจริงๆมีหลายเทคนิคมีการใช้บาร์ใช้ belt เข้าไปอัดให้มันเกิดความดันความร้อนและความดันที่เราใช้ในการสังเคราะห์เพชร เอช วี ที เนี่ยจริงๆก็คือสูงกว่าความร้อนและความดันที่เพชรธรรมชาติเกิดด้วยซ้ำนะครับเนื่องจากว่าเราต้องจำลองสภาพแวดล้อมที่อยู่ใต้โลกขึ้นมาบนโลกและสิ่งที่เราไม่มีคือมนุษย์ไม่มีก็คือเวลานะครับเราต้องรู้ว่าเพชรที่เกิดใต้โลกเนี่ยบางบางเม็ดเกิดมาเป็นเป็นล้านล้านปีนะครับกว่าจะถูกพาขึ้นมาให้เราใช้นะแต่พอเข้ามาสู่ความเป็นเพชรสังเคราะห์นะครับเอ่อมันมีในเรื่องของต้นทุนการผลิตนะครับการแข่งขันในเชิงเทคโนโลยีของผู้ผลิตนะครับเพชรสังเคราะห์แต่ละเม็ดเนี่ยใช้เวลาอยู่ประมาณสองอาทิตย์นะครับในการผลิตนะครับแล้วก็ในปัจจุบันเทคโนโลยีก็อาจน่าจะมีการพัฒนาไปค่อนข้างมากนะครับก็ทำให้การผลิตในเชิงเป็น mass production เนี่ยค่อนข้างเห็นได้ชัดนะเพราะอย่างที่บอกว่าเทคโนโลยีตัวนี้ไม่ใช่เทคโนโลยีใหม่อะไรนะเป็นเทคโนโลยีดั้งเดิมที่มีในอุตสาหกรรมมาหลายสิบปีแล้วแต่แค่มีการต่อยอดเชิงเทคโนโลยีให้สามารถผลิตที่เป็นอัญมณีคุณภาพที่มาใช้ในอุตสาหกรรมอัญมณีเครื่องประดับได้นะครับนะความแตกต่างนะครับของตัวเพชรที่เกิดจากมนุษย์สร้างเนี่ยเรียกว่าด้วยกระบวนการ high pressure high temperature เนี่ยสิ่งหลักๆเลยที่เราพบก็คือผลึกนะครับผลึกของเขาเนี่ยนะครับจะมีความแตกต่างกับผลึกเพชรธรรมชาติอย่างเห็นได้ชัดนะอันนี้ก็เกิดมาจากว่าเนื่องจากโดยกระบวนการการสังเคราะห์เพชรในห้องห้องแลบเนี่ยนะครับมันจะมีเรื่องของการข้อจำกัดในเรื่องของการให้ความร้อนความดันนะครับก็ทำให้ผลึกเพชรที่ปลูกออกมาได้เนี่ยก็จะมีรูปร่างผลึกที่ไม่เหมือนกับเพชรธรรมชาติที่เราคุ้นเคยกันนะครับแล้วก็ลักษณะการโตที่ไม่เหมือนกันตัวนี้เนี่ยนะครับก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับที่เราใช้ในการแยกแยะเพชรธรรมชาติออกจากเพชรสังเคราะห์ชนิดนี้นะครับนะ ซี วี ดี นะครับ Synthetic Diamond นะครับ ซี วี ดี ย่อมาจากอะไร ซี วี ดี ก็ย่อมาจากชื่อเทคนิคมันอีกนั่นแหละนะครับเหมือน เอช วี ที นะครับ ซี วี ดี ย่อมาจากคำว่า Chemical Vapor Deposit นะครับซึ่งเป็นชื่อเทคโนโลยีในการสังเคราะห์เพชรนะครับจากไอระเหยไอระเหยนะครับทีนี้ตัวนี้เนี่ยสังเคราะห์มาอย่างไงนะครับการสังเคราะห์เพชร ซี วี ดี เนี่ยนะครับใช้อุณหภูมิและความดันที่ค่อนข้างต่ำนะครับเมื่อเทียบกับการใช้เพชร เอช วี ที วิธีการของเขาก็คือเขาก็จะใช้ตัววัตถุดิบเป็นแก๊สนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเรียกเป็นพวกแก๊สมีเทนบริสุทธิ์นะครับพอแก๊สมีเทนบริสุทธิ์เนี่ยผ่านตัวให้ความร้อนนะครับโดยส่วนใหญ่ในเทคโนโลยีตัวนี้ก็มักจะใช้เป็นไมโครเวฟพลาสมานะครับเมื่อแก๊สเนี่ยนะครับผ่านตัวพลาสมาที่มีอุณหภูมิสูงนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือพันธะของโมเลกุลของคาร์บอนกับไฮโดรเจนก็จะแตกพอแตกปุ๊บนะครับพอเรามีตัวล่อที่เป็นเพชรมันก็ทำให้ตัวคาร์บอนเนี่ยตกผลึกลงไปบนตัวล่อนะครับก็วางและวางตัวในโครงสร้างเดียวกับตัวล่อนั้นนะครับกับผลึกล่อนั้นนะครับก็จะทำให้เกิดการเติบโตขึ้นมาในโครงสร้างของเพชรได้ ในที่สุด นะครับซึ่งเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยก็อย่างที่กล่าวว่าเดิมเนี่ยดั้งเดิมเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในการเคลือบผิว นะครับของสารต่างๆนะครับเป็นการเคลือบเพชร ลงไปบนสารนั้นทีนี้พอเริ่มมีเทคโนโลยีการพัฒนาตัวนี้ก็เริ่มมีการพัฒนาให้ชั้นเคลือบหนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้นเรื่อยๆจนมีความหนามากพอที่จะนำไปเจียระไนได้ก็เข้าสู่การเป็นสินค้าในอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับในที่สุด นะครับและปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าเครื่องมือเหล่านี้มันเป็นเครื่องที่มีใช้ในอุตสาหกรรมมาเป็นระยะเวลาพอสมควรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการต่อยอดเทคโนโลยีเป็นไปด้วยความรวดเร็ว เทคโนโลยีที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องก็ทำให้เกิดการแข่งขันในเรื่องของการผลิตให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับก็บอกได้เลยว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยเพชรสังเคราะห์นะครับกลุ่มที่เป็น แอล จี ดี เนี่ยมีขายตั้งแต่ milli size ก็คือต่ำกว่ายี่สิบตังค์ นะครับห้าตังค์หนึ่งตังค์สองตังค์สามตังค์มีหมด นะครับไล่ไปจนถึงสิบกะรัต มากกว่าสิบกะรัต นะครับและเพิ่งดูข่าวเมื่อเมื่อวานนะครับก็เริ่มก็มีข่าวว่ามีการผลิตเพชรสังเคราะห์ แอล จี ดี เนี่ยใหญ่ได้ถึงไซส์สามสิบกะรัต นะก็สำเร็จแล้วนะครับ นะนี่เป็นข่าวล่าสุดเลยเพิ่งเห็นในโซเชียลมีเดียเมื่อวานนี้นะครับมีการประกาศกัน นะครับ เขาเรียกเป็นการพัฒนาเทคโนโลยีนะครับเราต้องคิดภาพว่าไซส์สามสิบกะรัตเนี่ยคือสามสิบกะรัตเจียระไน นะสามสิบกะรัตเจียระไนมันต้องมาจาก ก้อนดิบที่เขาสังเคราะห์ขึ้นมาได้ ใหญ่มากๆนะครับไม่ต่ำกว่า ห้าหกสิบ กะรัต เพื่อนำมาเจียระไนให้ได้สามสิบกะรัต นะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีก็บอกได้เลยว่า อนาคตแน่นอนว่า แอล จี ดี มีทุกไซส์นะครับทุกขนาด ทุกการเจียระไน นะครับ แอล จี ดี มีสีได้ไหม นะครับ ก็ตอบได้เลยว่ามีได้ก็อย่างที่บอกว่าพอมนุษย์เนี่ยนะครับศึกษาการเกิดของเพชร เราศึกษาไม่ใช่แค่เพชรเกิดยังไง นะเราศึกษาไปจนถึงว่าสีที่เกิดขึ้นในเพชรเนี่ยเกิดจากอะไร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในกระบวนการสังเคราะห์ก็มีการเติมธาตุต่างๆที่เป็นตัวให้สีเข้าไปในกระบวนการนะก็อย่างที่กล่าวไปแล้วว่าถ้าต้องการสีเหลืองก็ใส่ไนโตรเจนเข้าไป ถ้าต้องการสีฟ้าก็ใส่โบรอนเข้าไป นะหรือถ้าต้องการให้มันเป็นสีชมพูเราก็ต้องไปใช้เทคโนโลยีในการปรับปรุงให้มันจากขาวๆหรือน้ำตาลกลายเป็นสีชมพู นะหรือสีน้ำตาลเดิมสามารถปรับปรุงให้มันขาวขึ้นก็ได้ นะครับและในปัจจุบันเนี่ยในเทคโนโลยีการผลิตเพชรสีของ Lab Grown เนี่ยนะครับก็แข่งกันกับเพชร colorless เลยเพชรขาวก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันอย่างในรูปนี้ก็คือเพชรสังเคราะห์สีฟ้านะครับขนาดห้ากะรัต นะครับน่าจะเป็นเทคโนโลยีเป็น เอช พี เอส ซี นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่มีการประกาศกันว่าเป็นความสำเร็จของการพัฒนาเทคโนโลยีการสังเคราะห์เพชร ในปัจจุบันนะครับและปัจจุบันอย่างที่บอกว่าแนวโน้มอนาคตก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับแน่นอน